ติดทีมชาติฟิกเกอร์สเก็ต ตุ๊ก ชนกวนันท์ภูมิใจเป็นที่สุดลูกสาวน้องแพรวติดทีมชาติไอซ์สเก็ต เป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่ทั้งสวยทั้งเก่ง เป็นความภาคภูมิใจของคนเป็นแม่มากๆสำหรับนักแสดงสาวตุ๊ก ชนกวนันท์เมื่อลูกสาวคนโตน้องแพรวติดทีมชาติไอซ์สเก็ตก่อนหน้านี้หากใครติดตามไลฟ์สไตล์และการทำงานของตุ๊ก ชนกวนันท์จะเห็นว่าเธอเดินทางไปให้กำลังใจลูกสาวและลูกชายกับการทำทุกกิจกรรมและหนึ่งในนั้นคือการไปดูการแข่งขันของน้องแพรวทุกสนามการแข่งขันไอซ์สเก็ต และผลลัพธ์จากการทุ่มเทฝึกซ้อมแบบเข้มข้นของน้องแพรววันนี้สาวน้อยประสบความสำเร็จไปอีกก้าวแล้ว ซึ่งแม่ตุ๊กได้เขียนเรื่องราวบอกเล่าไว้อย่างปลื้มใจมากๆว่าคริสสลบวันนี้ที่รอคอยลูกแพรวได้ทีมชาติฟิกเกอร์สเก็ตติ้งแล้วขออนุญาตอัพเวลจากแพรวเลเวล7เป็นแพรวทีมชาติ ส่วนแม่ตุ๊กเรียกแม่ทีมชาติได้เลยจะไม่ติด ขอบพระคุณคุณเก๋ดร.สุวรรณาศิลปอาชา KAYSILPAARCHA และสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งประเทศไทยมากๆนะคะขอบพระคุณโค้ชชีและโค้ชพี่มิวมากๆที่สุดในโลกนะคะที่พาหญิงมาถึงวันนี้ขอบคุณครูทีที่สุดที่บอกให้นางมาให้ถึงเลเวล7คุ้มกับที่ครูเป็นไมเกรนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องแพรวด้วยนะคะตามเพื่อนรักมาติดๆอย่างน้องแตงโมลูกสาวพ่อแจ๊สแม่แจง